เอาไปให้มัน
ครับสวัสดีครับรอบดึกครับผมวันนี้ ผมจะมาตำ
เพื่อนๆเราอยากกินนมก่อนเลยอ่ะ
โอ้ยำหอยนางรมครับ
เพื่อนๆขอกินนมก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลูก เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนค่อยกินนี่กินข้าวเสร็จค่อยกิน
ค่ะ
โอเคไหม เดี๋ยวนะครับแป๊บ
ตะกร้าของพี่น่ารักมากเลย พี่ซื้อมาแต่ไหนก็ไม่รู้
มีกระเทียม เทียมลงไป
เมื่อกี้เราไปตลาดมาเราก็ได้ กับข้าวมากิน แล้วก็มีพวกไข่มีพวกอะไรก็มี
ใส่ไปครับพริก
นี่อันนี้เรียกอะไรอ่ะ
เผ็ด ลวก
ถุงทองพาอยู่นั่นนะ ขอพ่อลงมาดิ
มื่อนี้รอบเดิมครับพี่น้อง
พี่อะค่ะไปไหน
กำลังมันนี่ละไมจากกำลังออก
ใครพูด
พี่
ไม่ใช
ครับ
่
ปรุงครับไปดิ
เรามีปลาร้าด้วย
เราจะตำปลาร้า
นี่เรามีปลาร้าด้วย กินปลาร้า อันนี้อะไรอ่ะเอ้า
เห็ดเปรี้ยวหวานนะครับ
ทำไมมันมีกระเป๋า
นี่ครับใส่ลงไป
เขาว่าทำไมมันมีกระเป๋า
น้ำตาลครับ พอเอาออกมานี่ เดี๋ยวนี้ประมาณ3 ทุ่มครับ เนาะ ใส่ไปครับปลาแดกครับ
พี่มานี่หน่อยดิ
ปลาแดกใส่ลงไป
พี่มานั่งตรงนี้
ข้าวลูก
มานั่งตรงนี้
เอา
มานั่งตรงนี้
หน้าอะไรจักหน่อย
นี่พี่ซื้อตะกร้ามาจากก็ไม่รู้ มีนมสองกล่องกินด้วยกัน
ส่วนผมเลยใส่อันนี้ครับ
เราต้องกินกับข้าวก่อนนะแล้วค่อยกิน
เอา
สิใส่อัน
อันนี้
ตะกร้าคืนพี่ด้วย
จ่ารู้แล้วจ่า
บักแตงครับ
พี่แอร์ อย่าดูนะ อย่า
ครับใส่กระเทียมครับอันนี้ไม่งั้นใส่มะนาวครับ นี่ครับบีบมะนาวไปครับนี่ มะเขือเทศครับ กินกับ ไข่ต้มครับเมื่อนี้
แต่ฉันมีหมาไหม ตัวอะไร เอาฉันไม่ได้ ทำไม
นี่ครับใส่ไป
ยังบ่สุกอีก
บ่เป็นหยังลูก หอยนางรมครับลงไปครับ ใส่ไป อันนี้ไปเถอะ ใส่ไปครับหอยนางรม เอออย่าทำลูก ไว้ล้างก่อน
มันข้าว
แล้วก็ไปเล่นเหรอ
หยอกพี่น้องเอ้ย หมุนเละๆวานเนียวเลย มันหมุนแอ
ว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวไปไหนครับ น้ำครับ ไป โอ้คนออกคนออกพี่น้องตำไม่ได้แม่หมุนล่ะ โอ้ เสียของ
ข้าวอ่ะ ไม่กลัว กลางก็
มา เสียสับไปเลย ใหญ่เลยเลยแอ
เป็นหมึกเหมือกค่ะ
พ่อตำเนาะ ได้ใส่ครับ
เฉย
มาครับบัดนี้
ออก
เสร็จสับเรียบร้อยครับ
ออกแกง
พี่แอร์
โอเค
พี่แอร์
พ่อไปนี่ <coughs> เห็นดีหรอก มา ยำหอยนางรมครับเพิ่งจะ เคยเห็ด ผมรดย่อย่อย่อผัดหมุดดีๆ เจ้าว่า สุดยอดครับ ไปไหนมาลูก ไม่ใช่มีบ่อยแอ
เป็นชีสเลย
เป็นเหนียวๆครับตับมุน
ตะมุตะมึน อุ๊ย เอา
ก็กิน มันมาเอามาค่ะ
เอาหมดเลย
อร่อย
มันคือกุ้งเลย
อร่อย
อืม
อร่อย ขอไว้หน่อย อย่าแอบกิน
ไม่ได้แอบกินดูสิมันเปิด
มันเปิดเอง
อืม
มอง
มาหลาย
มีอะไรหรอ
ยอดครับ จิ้มจิ้มจิ้ม
พี่กำหนัง
อะไรนะ
พี่กำหนัง
นะ
กินเก้าอย่าง
อืม ไอ้มันใส่ได้หลาย เที่ยวเดียวเลยโอ้ยอย่าต่ำนะครับจังสิ มาสู่กันเมียงเอา
เมื่อกี้ดูเมื่อกี้เราดูขาเขาว่า เราดูขาสงกรานต์
แซ่บก็แซ่บครับไม่ครับว่าแซ่บ
สงกรานต์มันจะเปิดไหมอะพ่อ
เปิดดิ
ให้เล่น แต่เล่นแบบเว้นระยะห่าง
เอา
ใส่แมสเล่น
อืม
ของหนูได้
ของเราเล่นได้เต็มที่เลย
หนูอยากได้สระว่ายน้ำอ่ะ
อืมแม่สั่งให้ เอาแค่นี้ก็พอ
เอาแอร์ดิแอร์
สระว่ายน้ำ
เอา
ดิแอร์ก็จะเล่นเลยเฮ้ย
ไม่กำลังก็ได้นะ นะ อร่อยเลยนะ
ไอ้เส้นมันตายไปเลย
บ่ลืม กระบายอยู่มันคือบ่เค็มว่ะ
อยากกินไข่ขาว
เลยลูกเอาหมดเลย อืม อืมเอาหมดเลย
อร่อย
อืม อร่อยด้วย
อ๋อพุงแบบ ท้องกี่เดือนนะคะ
5 เดือน
ให้แล้วเหรอ
ครับพี่น้อง
ใช่ อร่อย
อร่อยมากเลย ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม พบกันไหมครับคลิปหน้าครับผม ตอนแสบก็แสบอีหลีครับ อันนี้มันบ่แสบ ไว้เห็ดจังสีเลยครับ พบกันไหมครับหน้าตัวครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปล้างมือก่อนดีกว่า ขอกินอีกหน่อยได้ไหม
ใส่ยังวะ
กินเลยลูกอ้ำเลยอ้ำหมดเลย อ้ำหมดเลย บ๊ายบาย